ใกล้ชิดติดข่าว อ๊อฟเปานำทีมศิลปินและพิธีกรช่องแฟนทีวี อาทิเจมส์ ชินกฤช มีนตาอินทิรา นุกนิก เดินสายสวัสดีปีใหม่พี่ๆสื่อมวลชนทั้ง หก ที่ด้วยกัน โดยเริ่มกันที่ไทยซุ่นสาทร ข่าวสด แนวหน้า เดลินิวส์ บ้านเมือง และปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เรียกว่าบุกไปสร้างสีสันให้กับบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนกันถึงที่เลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลค่ะ
อ๊อฟ ศุภณัฐครับ
เจมส์ ชินกฤชครับ
นุกนิกพิมนาราค่ะ
จ้า
มีนตราคว้าไมค์คว้าแชมป์ค่ะ เอลินนาตาลีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ
วันนี้เรานะคะก็นำของขวัญนะคะเล็กๆน้อยๆมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆสื่อนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเดินสายไปหลายที่มากเลย
ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับทีมงานนะฮะทุกๆสื่อเลยแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆมีชีวิตที่สบายสุขสันต์แล้วกันนะครับสวัสดี
ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ใกล้ชิดติดข่าว